มื่อนี้กัปู่ยามาค้ณพี่น้องเดินสบายดีสุขูมสุคนปู่ยามาหับผูกแขนลูกไฟใหม่พี่น้องมาส่งลูกชายงานใหม่งานใหม่ผูกแขนใหม่ สันวันงามเนาะหมูสันวันสอบมือประกอบวันดีแล้วเศดผูกแขนลูกเต่านี่เลยเขาเอากันใหม่เนาะเป็นเอากันใหม่สื่อว่าทัตนานางตะอ้นมีแล้วเศษอะไรเศษเขเอากันไหมเศษอะไรเนาะมาต้นมีนกเต่ามีแล้วว่ะแม่แหละแต่ก็ให้ท้าให้พูนนะให้พูนได้โอเคให้ข้มให้พูน เจ้นมสายไปเดินเทียงกันดลยไปไปเลียนเป็นกดใหม่เคยไปเนเปลี่ยนเป็นนใหม่แล้วมปนังใหม่แล้วไ่กับต้องสงต้อกันน้วตดต่อไปเลยนะ

đây bác, lái được, được, anh một, hai, ba, bốn, đơn sáu, tóp, bảy, tám, chín, mười, một nghìn, hai nghìn, ba nghìn, bốn nghìn, năm nghìn, sáu nghìn, bảy nghìn, tám nghìn, chín nghìn, mười nghìn, một trăm nghìn, hai trăm nghìn, ba trăm nghìn, bốn trăm nghìn, năm trăm nghìn, sáu trăm nghìn, bảy trăm nghìn, tám trăm nghìn, chín trăm nghìn, một nghìn, hai nghìn, ba nghìn, bốn nghìn, năm เดียวไปได้ยังได้แม่นเลยบ่ได้เด้อตัวนมีแรงตเตียงกันเด้อนไปเด้อล้อยๆด้เนาะอ่อนอๆมีอายุมันนยืนเจ้าก็ได้อ้าวประสบอันใดก็ให้สําเร็จเทําธุรกิจนําอยู่กให้สําเร็จเด้อ

แงเห้อด้วอ่ะยังไก่อปลอดภัยกว่าความเป็นอนาคตใช่เออเนื้อหม้

哇，他们过来，一支一个，五个嘞，得三百多 มาเด้อกันาเลยมาอยู่เพือนอยู่ซานไดนแต่นี่ต่อไปมเห้นมาผ่นครั้งเค้นไวอีกแล้เฮยเนาะจะนี่ต่อไปเนาะโห้ไปใส่ได้เป็นเพือนเป็นซานนะจะนี่ต่อไปได้บึงเนาะบึนุ่งอะไรมาถูกถูกคนเได้ต่นี่อยู่บนเยอะแล้เาเป็นคนที่ชื่นดีน้ำแันซ่า

แม่แนวกันแตเดลคนนน่ำาปะพันม่นต้มอีกนาะโอ้ยต้มอีกต้มอีกเรื่องไ่ต้งอีกดูี่มาทำสูรใหญ่แล้วเอาไได้สูเยอะแล้วเนส้สุดแต่ตุนมันรูกมาก่ใครามพาขึที่ไคร แล้วพี่น้องวิธีแกบ่ได้อันลวงลายยังดอกพอเฮาเห็ดเห็ดพอเล้วเห็ดเหล้วโคงประเพณีสืบสืเด้อพี่น้องเด้อเต่าองพี่นเห็ดตำีตำคองได้กอกได้กอกได้คุณละคึกได้ฮะตำพีตำคลองเออคองเนะี่ชิบอง้องิ่นถาตาหน้าเปเห็นมากกเห็นตัวเเิมใไุตีตคล้องันเลยพี่น้อ

พวกม่าเลยเป็นแพทย์นะเป็นแพทย์นี่ยมอทามให้คุณนีแหละแคุณมีเอยู่กันที่หองอยู่ห้องน้อไาเ้ทัตัวแล้วตัวลงไปเล้เสอนอนผ้าเสืันอนมันแพ้่าเรียมาัตุาเรัวกเอามต้ตตตัการเมื่อตนพ่อแม่เจ้ากันเมื่อไ่ปดโอยต้กตานมันเป็นยัง เาีเดยวเน็ตนวหนึ่งใขยุนอันก็ามนกันวาาเรแพ่นี้ยจะหนเาายพีสาวเน้ว่ารูหมดเยอืจไมนะดิษประาาน่ะไรอาเี้ยท่กทีแบบนั้นากีเีขา่มดูมานอนเมได้เนาะดูกันเนาะเาเหน่ยแน้เราอะดูไรห้างเรเมื่อยแลวอาะจะได้อู่อยู่นเดียว่กนับางยนเดียวเอา

จบพิธี่พี่ขงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดับชมด้วยจ้าลาไปก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย